เฮ้ยเป็นอะไรไปจอมยุ่งน่าเครียดมาเชียวหรือว่าเสียบอลคู่เมื่อคืนนะครับ
โอ้โหไม่ครับพี่ครับ ผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขครับพี่ก๊อฟครับ
อืมก็แล้วไปนะครับ คือถ้าไปยุ่งไอ้อบายมุขนี่เสียพนันบอลนี่ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องอย่าไปเชื่อใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกนกแก้วหรือว่าแพนด้านะครับท่านผู้ชมต้องเชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ
โอ้โห
คิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยหลาย ๆ คนคงไม่ไปยุ่งกับสิ่งนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับจอมยุ่งผมว่าเข้ารายการแล้วล่ะมาสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการดีกว่าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับนะฮะสวัสดีพี่ก๊อฟด้วยครับผมอ่ะ
ครับผม สวัสดีครับจอมยุ่ง
นะครับต้อนรับเข้าสู่รายการคลับสุขภาพนั่นเองนะครับกลับมาพบกันทุกวันจันทร์นะครับ 11โมงเช้าจนถึงเที่ยงตรงนะครับกับรายการดีๆของเราที่จะชวนคุณเนี่ยฮะมาร่วมเป็นสมาชิกคลับนะครับที่จะมีสุขภาพดีกันนะครับง่ายๆด้วยโดยไม่ต้องพึ่งยานะครับไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีต่างๆ
อืม
เลย แค่คุณดูรายการของเรานะครับ เราก็จะมีเคล็ดลับดีๆ มานำเสนอให้ง่าย ๆ แบบนี้ทุกๆวันนะครับไม่ต้องพึ่งยาและทั้งหลายแหล่ด้วยโอ้ดีมากจริงนะครับ
อืม ใช่แล้วนะครับโอ้โหแต่เมื่อกี้นี่ก่อนเข้ารายการนี่ยังเครียดอยู่เลย บอกผมมาซะดีๆครับว่าเครียดเรื่องอะไร
พี่ก็ต้องพูดนิดนึงนะฮะว่าด้วยความที่ผมเป็นคนหน้าตาดีนะครับเพราะฉะนั้นคิวงานก็ต้องเยอะนิดนึงนะฮะมีแต่คนโทรตามอย่างนั้นอย่างนี้ปวดหัวครับตอนนี้ไม่รู้จะเคลียร์คิวยังไงดี
นะฮะ อ่ะจริงหรือเปล่า อ๋อ โอ้โห มีแต่สาวๆโทรจิกแบบน่าอิจฉามากๆเลยนะครับ
มีแต่สาวแก่แม่ไม้แล้วฮะ
โอ้โห
แล้วก็เป็น
เป็นไปได้นะดีเลยฮะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมสนองเอ่อเรื่องให้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะผมพูดเรื่องความเครียดกันต่อดีกว่านะครับ
อืม อืมวันนี้เราจะมาต่อเนื่องกันจากคราวที่แล้วนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมหลายคนนี้บอกว่าเฮ้ยส่งข้อความมา
อ่ายังไม่ตอบเลย
แต่เราไม่ทันตอบเวลาน้อยเหลือเกินอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ไหมครับนี่ไงจอมยุ่งเครียดเพราะเมื่อคืนดูบอลหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ก็ดูบอลเด็กแล้วครับพี่น้องครับ ดูบอลเสร็จก็จัดรายการตอนตีสี่ต่อเลยโอ้
โอ้โห เป็นคนที่ฟิตมากๆเลยครับ แต่ก็ยังมาทำคลับสุขภาพให้นะครับ
แน่นอน
แน่นอนวันนี้ต้องหายเครียดแน่นอนครับ เพราะว่าเรามีเมนูอาหารสำหรับแก้เครียดนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มที่ช่วยบำรุงชุ่มชื่นหัวใจนะครับนะ
อืม โอ้โหช่วงคลับอร่อยของเรานั่นเองนะครับอ่าต้องติดตามดีๆนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าหลายคนนี่ไปดูในเว็บไซต์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
มีการบอกว่าเอิร์ธบอกว่าอาหารน่ากินจังเลยอะไรแบบนี้เออ
อ่าเราก็เราก็ได้กินนะฮะแต่ผมคนเดียวไม่ใช่
ขอบคุณมากจริงๆนะฮะปลื้มตรงจุดนี้ครับ
นะ
ผมเครียดตรงนี้แหละครับพี่น้อง
ปลื้มมากเลยนะ แล้วก็คลับสุขภาพนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปผ่อนคลายความเครียดด้วยการไปพิพิธภัณฑ์
ครับ
พระบรมสารีริกธาตุพระรามสามนะครับ ผ่อนคลายจิตใจตัวเองเลยนะฮะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยครับพี่หมอครับ
นะฮะแล้วก็แน่นอนครับช่วงคุยคุยคลับเนี่ยมีดาราสาวมาทำให้จอมยุ่งชุ่มชื่นหัวใจอีกแล้ว
โอ้ยอยากรู้แล้วครับว่าเป็นใคร
อืม
แม่
อยากรู้แล้วเหรอครับ
อยากรู้แล้วครับพี่ครับ
ไม่ทันแล้วครับตอนนี้ผมว่าตอนนี้ต้องเข้าเบรกโฆษณาก่อนนะครับ
ครับกลับสู่หมดเครียดเหมือนเดิมฮะ
เดี๋ยวเจอกันหลังโฆษณาครับ
สังงั้น พี่หมอกอล์ฟครับวันนี้ผมมาถามพี่หมอกอล์ฟนะแทนตัวแทนวัยรุ่นเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้นี่อื้อหือเด็กวัยรุ่นมีปัญหาเรื่องผิวหน้าเยอะเหลือเกิน
ครับ ครับ
ฮะจะทำยังไงดีครับให้ผิวหน้าของเราดูดีเสมอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการล้างหน้าที่สะอาดนะครับแล้วก็กระจัดความมันให้หมดนะครับ ไม่ล้วงแค่แกะเกาเวลาเกิดสิวเนี่ยก็จะทำให้ผิวเนียนได้ครับ
แสดงว่ามือเราต้องห้ามสนใช่ไหมพี่
ใช่ถ้าเกิดมีสิวห้ามแคะห้ามแกะทายาป้ายยาครับ เท่านั้นเลย
อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวนะพี่ครับ ตัวนี้นี่ DNA High Series นี่เป็นชื่อที่ผมได้ยินบ่อยมากเลยช่วงนี้มันคืออะไรครับพี่ครับ
ครับ ในในไฮซีรีส์นะครับรวมส่วนประกอบสรรพคุณของสารที่จะช่วยบำรุงผิวไว้ต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น alpha arbutin beta glucan คอลลาเจน Q10 วิตามินซี และก็ salicylic acid รวมไปถึงสารที่ป้องกันการเกิดสิว แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังครับ
โอ้โห แล้วมันจะช่วยให้หน้าผมดีขึ้นยังไงได้บ้างครับเนี่ย
แน่นอนครับทั้งเรื่องของลบรอยดำกระชับรูขุมขน ลบรอยเหี่ยวย่น ป้องกันการเกิดสิวช่วยเรื่องของฝ้ากระเมื่อใช้ในระยะเวลานานเนี่ยก็จะทำให้ผิวพรรณเราดูเปล่งปลั่งนะครับ ต้านอนุมูลอิสระครับทำให้รู้สึกว่าเราจะเอ่อหนุ่มก่อนวัยนะครับหนุ่มกว่าวัยเองนะครับเนี่ย
โอ้โห นุ่มกว่าไวอีกด้วยนะพี่แหม่แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยต้องใช้ตัวอื่นเพิ่มด้วยไหมฮะ
จริงๆแล้วตัวเดียวครบเลยครับ ทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยตัวเดียวพอไม่ต้องไปเปลืองหลายตัว ไม่ต้องไปเสียเงินค่าเลเซอร์ให้เปลืองนะครับ เพราะตัวเดียวก็อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขวดหนึ่งเนี่ยเห็นขวดอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ
ใช้ได้นานต้องหนึ่งเดือน
ขวดแค่นี้นะฮะใช้หนึ่งเดือ่น
ใช
โอ้โห แบบนี้นี่อยู่นี่หกขวด ผมขอหมดเลยแล้วกันนะครับ
อ่าครึ่งปีเลยนะน้อง
ผมขอหมดเลยแล้วกันนะครับพี่ครับแมวที่ขอบคุณมากๆนะพี่ครับครับไปแล้วครับกลับแล้วฮะขอบคุณมากครับ
ครับ โอโอเคครับ
ค่ะวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ คือการดื่มน้ำให้ครบทั้ง 8 แก้วค่ะ ดื่ม แล้วก็ทานผักผลไม้ให้ครบ 5 หมู่นะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ เรื่องที่เครียดเนี่ยเราก็ไม่ควรเก็บมาคิดนะคะ บ่อยๆ ก็คือ คิดถึงวันข้างหน้าคิดถึงทำวันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะ ร่างกายก็จะสุขภาพดีตามไปด้วย สุขภาพใจก็จะดีขึ้นอีกค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมมาเป็นสมาชิกคลับกันเยอะๆนะคะ จะได้สุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีค่ะ
คลับสุขภาพ